สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์แล้วนะครับ วันนี้นะฮะผมจะคุยในหัวข้อแยกแชร์ Energy ผู้เล่นสายรวมจี้มีปัญหาไหมสำหรับแอป StepN นะครับ เป็นอย่างไรเราไปคุยกันเลยครับ อ่ะเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้า PowerPoint เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความเข้าใจสำหรับเพื่อนคนใหม่ด้วยนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับ Energy แล้วก็จำนวนรองเท้านะฮะ มันมีผลอย่างไรนะครับ อ่ะมาดูตารางตรงนี้ครับเพื่อนครับ Energy นี่นะฮะ ถ้าเกิดเรามีรองเท้าหนึ่งคู่เนี่ยนะครับ เราจะได้ทั้งหมดสอง Energy นะครับ มีสองคู่ก็ยังได้สอง Energy นะ ถ้าเราอยากได้สี่ Energy เนี่ย เราจะต้องมีทั้งหมดสามคู่ฮะรองเท้านะครับ ตรงนี้เนี่ยนะฮะ Energy หนึ่ง Energy เนี่ยเท่ากับห้านาทีนะครับ ถ้าเรายิ่งมี Energy เยอะเท่าไหร่นะฮะ เราเดินได้เยอะเท่าไหร่ เราก็จะได้ GST เยอะขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ เพราะงั้นหลายๆคนก็อยากจะมี Energy เยอะๆนะฮะ ผมเองนี่นะครับเป็นระดับ Pro User ละนะครับ มีรองเท้าทั้งหมด สิบห้า คู่ครับเพื่อนครับ ก็จะได้ประมาณ สิบสอง Energy ต่อวันนั่นเองนะครับ อ่ะมาดูฮะ ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะฮะ เมื่อก่อนครับ มันมีการรวมจี้เกิดขึ้นนะฮะ รวมจี้ก็คือรวม Energy นั่นแหละนะฮะ ตอนนี้มันมี chain ทั้งหมดสอง chain ได้แก่ chain บี เอส ซี กับ chain Solana นะฮะ Solana เนี่ย chain เก่าแก่นะฮะ ก็คือเริ่มตั้งแต่ Step N เริ่มต้นเนี่ยก็คือประมาณหกเดือนที่แล้วนะฮะ ในขณะที่ บี เอส ซี เนี่ยเพิ่งเริ่มต้นให้เล่นเกม Step N เนี่ยประมาณสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนครับ ตอนนี้นะฮะใน chain ของ Solana นี้นะครับ กำไรที่ได้จากการเดินเนี่ยนะฮะ โดยการใช้รองเท้า Solana เนี่ย GST หนึ่งเหรียญจะเท่ากับ สิบแปดจุดสี่เก้า นะฮะ โดยประมาณนะครับ จะสังเกตว่ารายได้ต่ำลงก็มีผลทำให้ราคารองเท้าครับ ผมเอามาเปรียบเทียบอย่างนี้นะ ระหว่าง Walker นะฮะรองเท้านะครับ มิ้นศูนย์เลเวลศูนย์เนี่ย หกจุดหกสาม โซนะครับ ก็เท่ากับประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะฮะสำหรับ chain ของ Solana นะครับ อ่ะ มาดูฝั่งของ บี เอส ซี บ้างนะฮะ ประเด็นก็คือถ้าเป็น GST ครับ ของฝั่งของ บี เอส ซี นี่นะครับ จะสังเกตว่ามีค่าเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ บาทฮะ มากกว่านะฮะ ประมาณหนึ่งเท่าตัวเลยนะครับ มันก็เลยมีผลทำให้ราคารองเท้าเนี่ยฮะ ก็คือหนึ่ง หนึ่งคู่นี่นะฮะ สอง บี เอ็น บี ก็เท่ากับประมาณ สองหมื่น เลยฮะ เกือบ สองหมื่น นะฮะ สังเกตฮะ ถ้าเป็นฝั่งโซเนี่ย เกือบหมื่น ในขณะที่ฝั่งของ อ่า บี เอส ซี เนี่ย เกือบ สองหมื่น ตรงนี้ก็มีคนหัวใสครับ แทนที่จะเล่นฝั่งใดฝั่งหนึ่ง อย่างเช่นอยากได้ สี่ Energy ก็ต้องมีรองเท้าสามคู่ ก็ต้องซื้อโซสามคู่ หรือว่าซื้อ บี เอส ซี สามคู่ฮะ แต่ว่าก็จะมีคนที่เขาเรียกว่าวิธีการรวมจี้ ซึ่งผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่รวมจี้อย่างนั้นนะฮะ ทำยังไงมาดูฮะ เขาก็ใช้วิธีการอย่างนี้ครับ แทนที่เราจะซื้อรองเท้าโซสามคู่หรือ บี เอส ซี สามคู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะฮะ ผู้เล่นกลับทำอย่างนี้ฮะ ต้องการ สี่ จี้ถูกไหม ต้องใช้รองเท้าสามคู่ คิดง่ายๆครับ ก็ซื้อฝั่งโซสองคู่ฮะ มันคู่ละหมื่นเองนะฮะ ก็ซื้อสองคู่ แล้วก็ซื้อฝั่ง บี เอส ซี หนึ่งคู่ คู่ละ สองหมื่น หนึ่งคู่พอนะฮะ รวมกันเนี่ยมันก็ได้ทั้งหมด สี่ จี้ แต่ก็เอารองเท้าคู่เดียวของ บี เอส ซี เนี่ย มาใช้แล้วก็เอามาเดิน สี่ จี้ ก็จะได้เหรียญในฝั่งของ GST ฮะ ไม่ เหรียญ GST ของ บี เอส ซี เนี่ย สี่ จี้ นั่นเองนะครับ ตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้ประหยัดเงินครับ คิดดูนะฮะ ถ้าเราเล่นแค่ บี เอส ซี ฝั่งเดียว ใช้ สาม คู่ ก็ใช้เงินกว่า หกหมื่น บาท แต่ตอนเนี้ยเราใช้แบบ บี เอส ซี คู่เดียว สองหมื่น แล้วก็เอาโซ สองคู่ คู่ละหมื่นมาใส่ ใช้เงิน สี่หมื่น แต่ได้ อ่า Energy สี่ Energy เท่ากับเล่น บี เอส ซี สาม คู่ครับ ตรงนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ใช้วิธีการประหยัดทุนแต่ว่าได้กำไรเยอะด้วยนะครับ ปรากฏว่ามันก็มีดราม่าเกิดขึ้นนะครับ ดราม่าก็คือว่ามีกระแสไม่พอใจสำหรับพวกที่เล่นแบบนี้ฮะ พวกที่อย่างผมนี่แหละที่เล่นอย่างเงี้ยนะครับ ฝั่งโซฝั่งเดียวเขาบอกว่าโอ้โหไม่เห็นไม่เห็นจะดีเลย ทำอย่างนี้ได้ยังไงเอาเปรียบนะฮะ ฝั่ง บี เอส ซี ฝั่งเดียวก็เหมือนกัน ก็บอกว่าโอ้โหใช้ทุนน้อยกว่าแต่ได้ตังค์เท่ากันเลยนะครับ ก็มีดราม่าเกิดขึ้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter หรือว่าทาง Discord มีมาหมดเลยนะครับ จนกระทั่งนะฮะ ในเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานั่นเองฮะ เดฟประกาศลงใน Medium นะฮะ ว่าเขาพบปัญหาหลายปัญหามาก และปัญหาหนึ่งฮะ เป็นปัญหาที่หนึ่งเลยครับ ก็คือเนี่ยฮะ มันเป็นภาษาอังกฤษนั่นจริงนะ ผมกดแปลมานะครับ การแบ่งปันพลังงานมากเกินไปจากฝั่งโซไปยัง บี เอส ซี ครับ โอ้นะฮะ ก็เลยทำให้มีการวางแผนใหม่เป็น Action Plan ใหม่เลยนะครับ สรุปง่ายๆนะฮะ ก็เขาเอา dev ที่เป็นแอดมินเนี่ยมาช่วยตอบแล้วก็อธิบายเป็นภาษาอังกฤษมานะครับ เดี๋ยวผมสรุปง่ายๆก็คืออย่างนี้ฮะ อันนี้ไฮไลท์ไว้นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดในอนาคต มันมี chain ที่สามเกิดขึ้นนะฮะ อ่า อย่างที่บอกไปว่ามันมีสอง chain เนาะ chain แรกคือ chain B อ่า Solana อีก chain หนึ่งคือ chain บี เอส ซี ถ้าเกิดมี chain ใหม่มาหรือเขาเรียกว่า realm ที่สามนะฮะ realm สามเนี่ยนะครับ ออกมาเมื่อไหร่เนี่ย เขาจะไม่ให้ มีการรวมจี้เกิดขึ้นแล้วระหว่าง Solana กับ บี เอส ซี ครับ อ่ะ นี่คือข้อสรุปง่ายๆครับ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามถ้า Realm สามมาซึ่งจะมาอีกไม่นานนะ เขาบอก soon นะ ไม่นานนะฮะ บี เอส ซี จะไม่สามารถรวมจี้กับโซได้อีกต่อไปแล้วครับ จะบอกว่าตอนแรกฟังปุ๊บตกกระจายเลยฮะสำหรับผมเองนะฮะ ผมคือคนหนึ่งที่ลงทุนไปกว่าล้านห้านะฮะสำหรับเกมนี้นะ ในเวลาประมาณสักสองอาทิตย์เนี่ยที่ผ่านมานะครับ เพราะผมไปซื้อรองเท้า chain บี เอส ซี ในช่วง FOMO ครับ ตอนนั้นรองเท้า Common Runner ธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ ราคาที่ สามแสนแปดหมื่น ครับ และผมมีประมาณสักหกคู่ได้ฮะใน chain บี เอส ซี ซึ่งใช้ทุนเยอะมาก แล้วก็มาประหยัดทุนในการซื้อโซมาช่วยเพื่อให้ได้ สิบสอง จี้หรือ สิบห้า คู่นั่นเองนะฮะ พอหลังจากที่ผมนั่งตึกตรองวิเคราะห์แบบมีสติแล้วเนี่ยกลับพบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย ในข้อแย่ก็มีข้อดีเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงฮะในคลิปนี้นะครับเอามาดูฮะ สมมติตัวอย่างนะฮะสี่ Energy ที่ผ่านมาที่ผมได้ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้จำได้อยู่ใช่ไหมฮะ ก็คือสองโซเอ่อโซสองคู่ แล้วก็ บี เอส ซี หนึ่งคู่นะครับ ผลที่ถ้าแยกจี้กันมาจริงๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็แปลว่าคนคนนี้เขาจะมีโซสองคู่นะฮะ ซึ่งโซสองคู่แยก chain เลยเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดสองจี้ถูกไหม ในขณะที่ฝั่ง บี เอส ซี เขาก็จะมีอยู่หนึ่งคู่ก็ได้สองจี้เช่นกันครับ เพียงแต่เขาจะมีรายได้น้อยลงหน่อย เนื่องจากว่าเขาต้องเดินฝั่งโซสองอ่าสองจี้ แล้วก็ บี เอส ซี สองจี้ จากเดิมที่เดิน บี เอส ซี สี่จี้ เห็นภาพไหมฮะ และแน่นอนถ้าเขาหัวใสนิดนึง ซึ่งผมเชื่อว่าเขาก็หัวใสอยู่แล้ว ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่คิดวิธีการรวมจี้ตั้งแต่แรก เขาทำยังไงฮะ เขาก็แค่ทำอย่างนี้ครับเพื่อนครับ ซื้อรองเท้าโซเพิ่มอีกสักคู่หนึ่ง นะ มันก็จะกลายเป็นว่าเขามีโซสามคู่ แล้วก็มี บี เอส ซี หนึ่งคู่ จากเดิมมีสองกลายเป็นสาม Energy ก็เพิ่มมาเป็นสี่ Energy ในฝั่งโซครับ แล้ว บี เอส ซี เหมือนเดิมหนึ่งคู่ก็ได้อีกสองจี้ กลายเป็นว่า เขา เพิ่มโซแค่คู่เดียว แต่ได้จี้เพิ่มถึงหก Energy จากเดิมสี่ Energy ครับ ผมว่ามันก็ not bad นะฮะ nothing to lose ด้วยสำหรับคนที่รวมจี้และอยู่ดีแยกจี้ขึ้นมา ผมว่าก็ก็ได้นะ ไม่เห็นจะเสียอะไรเลยครับ เผลอๆได้จี้เพิ่มด้วยนะ อ่ะ คราวนี้มาอยู่ตัวอย่างของผมเลยดีกว่านะฮะ จะเห็นภาพง่ายขึ้นอีกนะครับ สมมุติว่ามาดูตัวอย่างของรองเท้านิรนามเทรดเดอร์ครับ จริงๆแล้วเนี่ย ผมเนี่ยมี สิบห้า คู่ก็จริง แต่ว่าผมมีแบบ uncommon ด้วยนะ จริงๆผมได้ประมาณ สิบห้า จี้ แต่เพื่อความเข้าใจสำหรับเพื่อนคนใหม่ด้วยนะฮะ ผมจะไม่พูดถึง uncommon แล้วกันนะฮะ เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะฮะ ตอนนี้ผมมีรองเท้าอยู่ทั้งหมด สิบห้า คู่ สมมุติว่าเป็น Common หมดเลยนะครับ สิบห้า คู่เนี่ยผมมีฝั่งโซเก้าคู่ แล้วมีฝั่ง บี เอส ซี หก คู่ นะครับ ผมเนี่ยจะมีจี้เมื่อก่อนเนี่ยโดยแบบเดิมนี่คือรวมจี้กันในหนึ่ง ไอ ดี เนี่ยผมจะได้หมด สิบสอง จี้ต่อวัน อันนี้เพื่อนน่าจะจำได้นะเขาเรียกว่า Pro User เนาะ อ่าแล้วผมก็เอารองเท้าคู่ บี เอส ซี ผมคู่นึงเนี่ยไปเดินในฝั่ง บี เอส ซี ในในรายได้ที่ได้ สิบสอง จี้ต่อวัน แต่ปรากฏว่าถ้าเกิดมีการแยก จี้เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นฮะง่ายๆครับเพื่อนครับ ผมก็ใช้วิธีการซื้อคือซื้อรองเท้า บี เอส ซี เพิ่มอีกสามคู่ครับ จากเดิมมีสิบห้าคู่ใช่ไหมผมยอมซื้อ บี เอส ซี เพิ่มอีกสามคู่ มันจะกลายเป็นสิบแปดคู่ครับ ซึ่งสิบแปดคู่เนี่ยไม่มีในตารางนะฮะถ้าเราอยากได้ยี่สิบ จี้ต้องใช้สามสิบคู่เลยนะสามสิบคู่แล้วพี่น้อง ตอนนี้ผมมีสิบแปดคู่ถ้าผมซื้อเพิ่มอีกสามคู่นะ มันจะเป็นยังไงครับมันจะเป็นว่ารองเท้าโซเนี่ยผมจะมีเก้าคู่อันเดิมแบบเดิมเลยเบ๊ะๆแต่ผมจะมี บี เอส ซี เพิ่มอีกสามคู่หกบวกสามเป็นเก้าเหมือนได้เหมือนกัน มันก็จะกลายเป็นว่าผมสามารถเดินในฝั่ง Solana ได้เนี่ยมันแยก chain สมมติมันแยก chain กันเลยนะ เก้า จี้ ถูกไหมอ่า เก้า จี้นะพอมีเก้าคู่แล้วก็มีฝั่ง บี เอส ซี อีกเก้า จี้เหมือนกัน นะฮะเขามีเก้าคู่เหมือนกัน คิดดูฮะเดิมมีแค่สิบสอง Energy แต่พอซื้อสามคู่ปุ๊บผมกลับมาได้จี้เพิ่มเป็นสิบแปด Energy ครับพี่น้อง นะไม่เห็นจะเสียหายครับผมว่ากลับดีขึ้นอีก เดินฝั่งโซก็ได้เดินฝั่ง บี เอส ซี ก็ได้นะฮะ ก็ถ้าเกิดคืนทุนเมื่อไหร่เพิ่มอีกทีก็ได้เหมือนแบบ เขาเรียกว่า twin cam สิบหกวาล์วไปเลยอะได้ double ไปเลย ผมว่าดีนะฮะ ดังนั้นผมกลับมองว่าเป็นเรื่องดีฮะไม่ใช่เรื่องแย่เลยฮะถ้าเกิดมีการแยกจี้เกิดขึ้นถ้าไม่แยกมันก็ดีฮะเพราะตามแผนเราอยู่แล้วแต่ถ้าแยกมันก็ดีเช่นกันฮะเพราะงั้น โอเคมากๆฮะ not bad นะครับแต่อย่างที่บอกไปว่าวันนี้จะมาวิเคราะห์เพิ่มเติมแล้วกันว่าถ้าเกิดมีการแยกจี้เกิดขึ้น ที่มันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายในความเห็นส่วนตัวของผมคนที่รวมจี้แล้วก็เดินในฝั่ง บี เอส ซี แล้วกันนะครับมาดูฮะ บทสรุปฮะเมื่อมีการแยกจี้เกิดขึ้นระหว่างโซกับ บี เอส ซี เนี่ย ผมเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นผลกระทบอยู่สามข้อนะข้อที่หนึ่งครับก็คืออย่างนี้ฮะ ผู้เล่นที่มีรองเท้าสอง chain ครับอย่างผมอย่างเพื่อนหลายๆคนนะฮะ เราก็แค่แยก chain วิ่งปกติ ซึ่งดูแล้วเนี่ยจากตัวอย่างที่เล่าให้เพื่อนฟังที่ผ่านมาเนี่ย เราจะได้จี้เยอะขึ้นครับ มากกว่าการเล่นแค่ chain เดียว นะอันนี้คือข้อที่หนึ่งก็คือเป็นข้อดีของฝั่งรวมจี้นะฮะ ในขณะที่ถ้าเป็นข้อสองครับเพื่อนสังเกตนะอันนี้น่าจะเป็นข่าวร้ายสำหรับพวกที่เล่นฝั่งฝั่งโซฝั่งเดียวนะฮะ จี เอส ซี ของอ่า GST ของฝั่งโซเนี่ย มันจะเฟ้อขึ้น เพราะอะไรฮะ เพราะก่อนหน้านั้นนะฮะ พวกเราที่เดินฝั่ง บี เอส ซี เนี่ย เดินแค่ฝั่ง บี เอส ซี อย่างเดียว แต่ตอนนี้จะต้องแยกจี้มาเดินฝั่ง อ่า โซด้วย ดังนั้น โซก็จะมีการขุด GST มากขึ้นครับ จากเดิมที่เขาไปเดินเฉพาะฝั่ง บี เอส ซี อย่างเดียว เห็นภาพไหมฮะ แต่เขาต้องแบ่งมาเดินฝั่งโซด้วย เพราะงั้น GST จะขุดมากขึ้นครับ ในขณะที่รองเท้ามันออกไปเท่าเดิมนะ แต่ต้องขุด GST มากขึ้นในฝั่งโซ มันก็เลยเฟ้อไง ในขณะเดียวกันครับ ฝั่ง GST ของฝั่งของ บี เอส ซี นี่นะฮะ GST ของฝั่ง บี เอส ซี นี่นะฮะ มันจะน้อยลง เพราะว่าแทนที่ผมเนี่ยจะเดินเต็มๆเลย สิบสอง จี้ กลายเป็นว่าผมเดินแค่ เก้า จี้ถูกไหม และเอา เก้า จี้ที่เหลือมาเดินฝั่งของ Solana มันก็เลยทำให้ GST ของฝั่ง บี เอส ซี อ่ะ มันน้อยลง เห็นภาพไหมฮะ ราคามันจะสูงขึ้นเพราะว่า supply มันน้อยลงไง ในขณะที่ผมจะต้องซื้อรองเท้าฝั่ง บี เอส ซี มากขึ้น เพราะว่าจะได้ เก้า จี้เพิ่มอีก สาม คู่ คนส่วนใหญ่ก็จะทำอย่างนั้นกัน และสุดท้ายราคา GST ของฝั่ง บี เอส ซี ก็จะสูงขึ้น ในขณะที่ฝั่งของ Solana จะเฟ้อมากขึ้นครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะฮะ และก็ไม่ได้จะมาขิงอะไรยังไง แต่มองว่าเหตุการณ์มันน่าจะเกิดขึ้นอย่างนี้ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้า dev นั่งวิเคราะห์จริงๆ เขาอาจจะเห็นปัญหานี้ แล้วอาจจะไม่มีการแยกจี้ก็ได้ฮะ อันนี้ไม่แน่ใจอะไรก็เกิดขึ้นได้ในอนาคต แต่ในวันนี้เนี่ยผมกลับมองว่าคนที่รวมจี้อย่าง ผมหรือว่าคนเล่นทั่วๆไปที่เขารวมจี้เนี่ย ไม่น่าจะเป็นปัญหาครับ น่าจะมีแต่ข้อดีไม่มีข้อเสียหรอกนะฮะ แค่เพิ่มรองเท้าอีกนิดหน่อยแล้วก็ได้จี้มากขึ้นด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนทุกคนด้วยนะฮะ คนที่เล่นฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเช่นกันครับ เพราะว่าเราก็เป็นนักลงทุนเหมือนกันนะฮะ เราก็อยากได้กำไรอยากให้ทุกคนเนี่ย happy กันเหมือนกันหมดนะฮะ และสุดท้ายครับ ใครที่ ไม่เข้าใจยังไงนะฮะ หรือว่ามีความเห็นต่างยังไงเนี่ย ผมก็ฝากคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะฮะ ว่ามีความคิดเห็นต่างยังไง แล้วก็เสนอแนะอย่างไรก็คุยกันได้นะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องนิรนามเทรดเดอร์ด้วยนะฮะ เพื่อผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำช่องต่อไป แล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับ Step N ต่อไปนะครับ แล้วเราพบกันในคลิปครั้งต่อไปครับ สู้ๆฮะ Step N เราจะ move to earn ไปด้วยกันฮะ สุขภาพดีนำพาความมั่งคั่งนะครับ พบกันในคลิปครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ